โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ดูดูฝนตกเมื่อคืนครับ ปลาเพียบเลยนะ ปลาอะไรเนี่ย
ปลาเข็งก็มีปลา
อันเนี้ยปลายัง
ขาวน้อย
ปลาตะเพียน
อืม เอามาหมกครับเนี่ย หมกแซบ อุ้ยแหกกระเด็น นี่ครับปลาครับ ฝนตกงี้ครับ ปลาปลาปลาครับ โอ้โห บรรยากาศหลังฝนตก
ตอนแบบตอนอันเนี้ย
อุ้ ย ดูควายดูควาย
เจงรู้ไหมตอนเด็กๆไง
น้องแพรจะพาน้องแพรมาหาปูทุกคน จะได้ปูไหมล่ะ
ไหนดูหน่อย เจง
จะ จับปูดำขยำปูนาลงไหมแพรว
เขากลัวปิงอ่ะ
กลัวทำไมปิงก็แค่ปิงทุกคน ใครเดินเคยปิงมั่ง นี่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 
พญานาค
บรรยากาศ นั่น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 
เฮ้ยมันเป็นเลยอันเลยอันลงแล้ว
ไปเลยอันวิ่งแล้ว
นี่ก็ใส่สีแดงนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคน มีนะ
มีปิง
<laughs> มีปลา มีปู บรรยากาศครับผม
ไอ้คนแก่
เอาคนไม่แก่
หัวงอกเต็มเลย
คิดหลายเนาะ คิดทำมาหากินแล้วว่าจะเลี้ยงเมียได้สุขสบายดีแค่ไหน อืม นี่ฮะ ปื๊ดปุ่นเนี่ย มันมันจนเธอรับได้ไหม นกแต่แต่
นกแต่แต่บินผ่านไปไกล
เขาเก็บถั่วกันนะเห็นไหมเนี่ย นวลนั่นทุกคน โอ้โอ้เสียวเสียว ป้าดูเลยทุกคนนี่ เมื่อคืนเดี๋ยวโอ้ยจริงๆฝนตกทั้งคืนเลยกระหน่ำแบบจนน้ำท่วมกันนะโอ้ดูดิดินแห้งเพลงมา
นี่เนี่ยมันจะกินน้ำมันเหรอ
อืม จะมี
ไหม
อืม โอ้แพ้วเสียวแท้ โอ้ยบรรยากาศทุกคน ดินก็ไอ้เริ่มยุบลงไปแล้วดินอ่ะเห็นไหมแพ้เนาะ ดินมันเริ่มยุบลงไปแล้วเนี่ยเริ่มจะแน่นแล้วครับ
เนี่ยตัวเองอ่ะ
ปื๊ด
เนี่ย
อืม
มันคืออะไรทำไมเป็นหรือว่าไม่เป็น
พาไปไปพามาดูเท่านี้แหละไปทุกคนไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาต้นไม้มาปลูกแล้วครับพวกต้นกล้วยต้นอะไร จะมาปลูกแล้ว โอ้ เพราะว่าน้าบอกให้เอามาปลูกได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันหยุดจะมาปลูกครับเพราะเข้าหน้าฝนแล้ว เข้าหน้าฝนแล้วได้เวลาปลูก ผักแล้วแล้วที่รักนะ ทุ่งนาแดนนี้นะมีความหมายเหลือเพียงกินโคนสาบควาย
ที่รักขึ้นรถแล้วแล้วไปเล่นโคลนที่นู่นนน
ควา ย <laughs> บรรยากาศครับ เดี๋ยว นะฝนฝนหลังฝนตกเขาก็จะมายกสะดุ้งกันอยู่ตรงนี้ฮะ บรรยากาศครับนี่
มาเล่นละคร
พาดูวิถี โอ้โห
นี่ชอบกินคุกกี้ไหม
กินเลยค่ะ
คุกกี้ข้าวแคนเบอรี่
มาดูก่อน หาปลาหาปูกันครับทุกคน ครับ นี่ล่ะบรรยากาศดีทุกคน
มันมันลาดเลย
โอ้ยวันนี้หนูว่าตกอีกแน่นอน
อืม
โอ้โหดูครับปลาเพียบเลย นะดูหน่อยนะครับ
เดี๋ยวถึงลง
เนตา เฮ้ยเพื่อน ได้แล้วข้าวแรงข้าวข้าวแรงมื้อหนึ่งมื้อปลาหมอ นี่ทุกคนดูดูนี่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 ทุกคน เฮ้ยดูนี่ แพลวกล้าลงไปไหมแพลว
อืมก็ปิ้งอ่ะ
ปื้อดูดูดูโอ้ยอใหญ่มาก สะดุ้งใหญ่มาก โอ้ยไม่ได้เลย หนักนะเนี่ย หนักไหมยาย หนักไหมครับยกอ่ะ โอ้ยหนักครับหนัก อื้อคุณนี่
อ๋อที่นี่ค่ะเมียนเนาะ
โอ้ยใหญ่มาก บอกมีปลา ต้องขยันยกบ่อยๆทุกคน คิดถึงแม่เลยครับเห็นบรรยากาศแบบนี้ อ่าบรรยากาศข้างบนก็ยกกัน
จะลูกใหญ่ก็มีจะลูกน้อยก็มี
ตรงนู้นเหรอยายข้างบนเหรอ อ่าไปไปไปดูกันครับยายบอกต้องพูดดังๆคุยกับยาย <laughs> โอเคครับ ทุ่งนาก็จะพาเต็งหาอย่างนี้แหละ
เหรอ
หาข้าวแรงกินอย่างนี้แหละ นี่ค่ะบรรยากาศทุกคนไปตามท้องร่องท้องนา ที่บ้านฉันไม่มีไฟแดงจึงถูกแทงด้วยคำพูดจา ไม่มีแม้เสาไฟฟ้า มีแต่ลงนาลงไล่
อุ้ยที่รัก ไอ้ฮอนต้องเข้าแล้วแหละ <laughs> ส่งฮอนไป
อากาศดีทุกคน พาทุกคนมาเลาะ มาเลาะ ดูวิถีชาวบ้าน หากินแบบบ้านๆอันนี้ทางนี้ไม่เคยมาเลยเนาะแพลวเนาะ
ไม่เคยค่ะ first time
อันนี้แบบว่า นี่นี่นี่สะดุ้งใหญ่มากดูดิ
อืมเขาเรียกว่าสะดุ้งใช่ไหมคะ
ป๊าด ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเขาเรียกว่ายอหรือสะดุ้งไม่รู้คนอีสาน ที่แท้จริงเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลย บ้านหนูตอนน้อยๆนะ หนูใส่สวิงไง หนูไม่เคยใส่จังซี่
โอ้ใหญ่มากดูทุกคนเขา ยกสะดุ้งกันนี่ครับสะดุ้งหรือยกยอครับ
มันอันเดียวกัน
อ๋ออันเดียวกันใช่ไหมตอนพูดถูก
ไม่ไม่ยกยอมันยกยอก็ใช้แบบนี้หรือเปล่าวะ
เหรอ
กันแต่มันใหญ่อันนี้นะ
อ๋อนี่มีเครื่องทุ่นแรงครับทุกคนนี่โอ้ ว้าฝนจะตกนี่ นี่ครับทุกคน โอ้โหนี่แหละค่ะวิถีชาวบ้าน เฮ้ยไปดิ ได้ปลากี่ได้ปลาไหลยังครับ
ดูสิมี
โอ้ ดูดิ ปลาดูนะ
นั่นน่ะเวิร์กทำไมนะ
โอ้
ลงไปดูนั่นแหละเดิน
ยก
ลงไปได้อยู่
โอ้โห พี่ ปลาปลาบักหลาย
ปลาหลากหลายนะ
<laughs> ได้เยอะอยู่ครับนี่ โอ้โห ดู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 
เดินลงไปเลยไม่เป็นไร
ได้เยอะมาก นี่แหละครับ ฝนตกเนาะ
เย็น
มันหยัง
เฮ้ย มีความสุขจังเลย นี่ครับ อย่างนี้ครับ วันนี้ได้ขายของป่ะทุกคนบรรยากาศไม่น่าไว้วางใจ อืม เอาแพลวยก <laughs> โอ้
เอานั่นไงเออ
แพลวยกไปแล้วครับ มีปลาไหมครับ โอ้ <laughs> ไหนไหน ปื๊ดนี่แพลวยกนะทุกคน
มีไหมแบบปลาน่ะ
อ้าวอันนี้ก็ล้มได้เหรอคะ
วางลงเลยวางลง
โอ้มีปลาหนึ่งตัวสองตัว น่ารักตะมุตะมีสองตัวอยู่นั่น เอาลงปล่อยปล่อยลง
อ่ะปล่อยลงเลย
<laughs> คืออยู่ไหมแพลว คือไหม <laughs> คืออยู่มาหาปลา <laughs> อ่านี่ครับ
ส้มตำไหมแม่ ตำ
เอาเลยครับ ของแซ่บของแซ่บทุกคน
ร้านเมตาส้มตำร้านเมตา
<laughs> อืมบรรยากาศนี่ทุกคน
อืม จะดี
ว้า
เลาะห้วยมีแต่สะดุ้ง
เออ มีแต่สะดุ้งเพียบเลย
เออ
เอาคล้ายๆตำมะฮุง
อ้า
เออ
เห็ด อุ้ย
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เห็ดอะไรครับเนี่ย
เห็ดเพิ่ง
เห็ดรังผึ้ง
แม่นบ่เห็ดเพิ่งเนาะใช่ใช่
เหรอ ไปเก็บมาจากไหนครับ
พี่กี้เด้ตรงไหนไม่รู้
อ๋อ
รังเพิ่ง
พาไปหาเห็ด หาเห็ด
หาเห็ดหา
เออก็อยากไป
ฝนตกเห็ดออกก็ไปหากันที่โคก
จากน้อยจากน้อยประมาณอาทิตย์หนึ่งออกแล้วนี่ฝนตกแล้วนี่นะ
เหรอ
เอออีหลีออกอีหลีได้เลย
อืม
จะไปไหมล่ะ
เออ
วันวันไหนครับ
ปลูกเสร็จหรือยังบ้านน่ะ
ไป โอ้ย ยังยังไม่ได้ขึ้นเลยครับ ดินยังไม่แน่นดิ
อืม
ผ่านฝนไปสักหน้าหนึ่งก่อน
อืม
ไหมนั้น
นี่แหละครับบรรยากาศ
เอาสแลมมาออมมัดเชื่อมกันมันจะไม่นิ่งมันอยู่คนละมอง มันอารมณ์มีแห้งตีกิ้งแห้งก็ไม่ได้
แข็งแรงมาก
เอาเชื่อมดูสูงแต่ถึงหนึ่งโอ้ยตุ้ม
อันนี้แพ้วต้องย่างมาก่อนไง เพราะว่าย่านลงขีดตมจ้ะ นู่นพี่ตูนขับรถมาแล้ว ฝนตก ขึ้นได้เปล่า ติดขีดตม
ครับ อยู่นี่ถึงเย็นหรือเปล่า อยู่นี่ถึงเย็นเลยไหม โอเค เดี๋ยวจะเข้ามาอีก
มาแล้ว
เกือบไม่รอด เขาอยู่ถึงเย็นคุณหนาที่รักเดี๋ยวมา
ค่ะ
มาครับมาทุกคน <laughs> ว้าย ว้ายโอ้ได้ปูครับ ปื๊ดปูนาปูนาของเราครับนี่โอ้โห ตัวใหญ่ๆ ครับผมโอ้ยโอ้ยปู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 
ไหน
นี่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 แตงจับเลย จับจับจับ จับจับเร็ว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 
ขอจับหน่อยนะ
โอ้แตงจับปูเป็นด้วย
เอ้า ลูกชาวนาเนาะ
เอ้ยนี่ครับนี่ครับเอาไปให้ลุง <laughs> ปูเดินแบบว่าไอ้นี่ ปูออกมาเดินเยอะนะปูนา เนี่ยทุกคน
แต่ก่อนใช่ไหมตัวเอง
นี่แหละ ความสุขที่หาได้ ธรรมชาติน้องแพรว่าไม่เคยเข้ามาน้องแพรชอบแบบนี้ตัวเองเอาดีๆเก่งๆแขนนะ
อ่ะ แต่ก่อนอ่ะไอพ่อเขาทำงานนาใช่ไหม
ขี้ตม ครับ
หลายไร่เลยแหละ
โอ้นี่ไงปูอีกแล้วเจะปูอีกแล้ว
เขาอ่ะ
นี่เจะปูอีกแล้ว ปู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 
ไปเลยลูกไปเลยไปเลยอยู่เลยไปเลย
เดี๋ยวเขาอยากจับอะ ทุกคน
ไม่ได้จับจับจับต้องจับข้างหลัง
นี่ปู อุ้ยปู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 ครับ นี่จับให้ดูทุกคนดูแค่นี้แหละตูนก็จะปล่อย เพราะว่าตูนไม่ได้เอาไปทำอะไรไปเลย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  <laughs> ปูเดินผ่าน นี่แหละฝนตกอย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ยแหละทุกคนน่าทำนา
ถ้าอะไรอันอะไรอันเอาไปนี่
โอ้ยแล้วอันจับไปแล้ว
อืมแล้วอันไม่เคยกลัว
น่าทำนาครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้เอาไว้สำนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ดูบรรยากาศนี่แหละครับหลังฝนตกมาดูเขาหาปงหาปลากัน เลาะท้องไร่ท้องนาบรรยากาศ บ้านๆครับผมฝากย้อนดูคลิปด้วยนะครับ ช่องตุงก็หลากหลายสไตล์ตามสไตล์เจ้าของเหมือนเดิมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ